ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ตรงกับวันรัฐธรรมนูญ เป็นโอกาสดีที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาถึงบ้านป๊อก ตำบลห้วยแก้ว อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับ วิถีชีวิตแถวนี้นะครับ ก็คืออยู่ในหุบเขา ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ มาเป็นเวลาหลายชั่วอายุคนนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านแถวนี้ก็คือดั้งเดิมจริงๆ ก็คือปลูกเมี่ยงครับผม หลายคนพรรคพวกเพื่อนฝูงจำนวนมากครับผม เคยได้ยินแต่ชื่อว่าเมี่ยง แต่ยังไม่รู้จักต้นเมี่ยงว่าเป็นอย่างไรครับ นี่แหละคือต้นเมี่ยงครับผม ต้นเมี่ยงทรงพุ่มอย่างนี้นะครับ ว่าต้นมันจะเหนียวนะครับ เฉพาะต้นนี้เหนียวมาก แล้วก็ต้นก็เหนียว แล้วก็คือหักไม่หักง่ายๆ นะครับผม ก็อันนี้คือบ่งบอกถึงวิถีชีวิตว่า เมื่อหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็เก็บเมี่ยงไปหมดแล้วนะครับผม เหลือแต่ซากไว้นะครับผม เห็นไหมฮะ ใบที่มันเป็นฉีกๆ อย่างนี้คือแสดงว่าเขาเก็บไปแล้วนะครับผม พอหน้าฝนเขาเก็บเมี่ยงเสร็จ ก็ใบสวยๆ งามๆ เขาเก็บเสร็จก็จะเหลือแต่ใบเล็กๆ อยู่ตรงปลาย ก็เขามาเก็บไปเป็นชาครับผม เขาก็เด็ดไปเป็นชาต่อนะครับ เมี่ยงนี้วิธีการก็คือ เขาเก็บเสร็จปุ๊บ เขาก็เป็นกำกำกำหนึ่ง สำหรับนิ้วมืออย่างนี้นะครับ ง้างอย่างนี้นะครับ กำหนึ่งนั้น แข็งๆ อย่างนี้ปุ๊บก็แน่นๆ เสร็จปุ๊บก็เขาก็ใช้ตอกมัด มัดแล้วก็ไปถึงบ้านเขาก็จะนึ่งนะครับ นึ่งในเตาไหใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็พอนึ่งสุกเขาก็จะเอาไปหมัก หมักให้มันหมาดๆ น้ำหน่อย สัก 2-3 คืนให้มันมีกลิ่นหมัก หรือว่าให้มันเปรี้ยวๆ นะครับ เขาก็จะบรรจุแล้วก็ไปขนไปขายในท้องตลาดนะครับผม แถวนี้ในอดีตก็คือลำบากมาก คือไม่มีถนนหนทางนะครับ ใช้แต่ม้าและวัวในการขนส่ง ต่างเข้าถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินลัดป่าลัดเขา ลำห้วย แล้วก็ไปถึงที่อำเภอดอยสะเก็ด ก็ค่อยจำหน่ายเสร็จก็กลับมาครับผม ส่วนชาเขาก็เก็บเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปคั่วนะครับ คั่วให้มันเหี่ยว เขาว่าให้มันเหี่ยวลงไปนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นให้มันมีกลิ่นหอมเสร็จก็ไปตากแห้ง ตากแดด ตากแดดเสร็จก็แพ็คใส่ถุงขายจำหน่ายนะครับผม ก็วิถีชีวิตเป็นอย่างนี้ครับผม แต่หลายปีผ่านมาเขาก็มีการส่งเสริมมาปลูกกาแฟนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คงเมี่ยงมีส่วนหนึ่ง แล้วก็กาแฟเป็นส่วนหนึ่งพอสมควรนะครับผม นี่แหละครับคือต้นชานะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดได้ชมได้เห็นแล้วประทับใจถูกใจอย่างไร ก็กรุณาช่วยกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับตัวข้าพเจ้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ